นี่คือเกมที่ 9 จาก 14 นัดที่พี่ธงชนะ
ครับ
และชนะด้วยสกอร์ 1-0
ก็ต้องยอมรับศักยภาพในการ ทำประตูเกมรุกของพี่มันประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเราประเมินแล้วว่าศักยภาพของเราอะที่จะไปไล่ยิงประตูเขาอะมันยากไง
อืม
ไม่ได้
อืมอืม
เรารู้ว่าเราเจียมตัว
ครับ
ว่าตัวเราอะมีเท่านี้
อืม
ครับณเวลานี้ยังไม่สามารถการันตีอะไรได้เลยถูกไหมพี่ธง
ก็ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
แชมป์ ขึ้นชั้นหรือแม้กระทั่งทีมที่จะไปเพลย์ออฟก็ยังไม่สามารถการันตีอะไรได้เลย
ครับ
ทั้งที่เหลือ 2 นัดสุดท้ายต้อนรับ ว่าที่
อืม
โค้ชดีกรีแชมป์ที2
โอ้
เฮ้ยไม่ปฏิเสธด้วย
ไม่ใช่
ยังหรอก
อ่อนใจอ่อนใจมันไม่ใช่ง่ายๆก็เป้าหมายก็ยังอยู่ในเป้าหมายครับ
อ่อนใจอ่อนใจ
ตอนนี้เหลือกี่เกมพี่ธงเหลือกี่เกม
อ๋อเหลืออีก2เกมครับ
เหลือ2เกมตามหลังจ่าฝูงกี่แต้มพี่
แต้มเดียว
ตามหลังจ่าฝูง2แต้มครับ
2 แต้มใช่ไหม
2 แต้มเท่ากับว่า1เกม
ครับ
ได้ผลเลยถ้ามีทีมบนพลาดพี่ธงได้ก็ขึ้นไปแทนถูกไหม
จริงๆเราไม่คาดหวังจะไปแซงทีมจ่าฝูงอย่างตราดอยู่แล้ว
อืม
เราขอเป็นอันดับ2ตามเข้าไปติดๆก็พออีก2เกมครับ
อ่าแต่ก็ถือ
ผมจำได้ว่าเขาวางเป้าหมายไว้อยู่แล้วว่ามองขึ้นชั้น
ครับ
จะถือว่าสุดยอดแล้ว
แต่จริงๆพี่ธงตั้งแต่ตอนเริ่มทำปีนี้เป้าหมายโอเคเลื่อนชั้นอ่ะมันก็พูดได้เพราะมันคือ1กับ2แล้วก็ 3 4กับ6
ครับ
step แรกที่วางไว้คือตรงไหนพี่ที่1ที่2เลยปะ
step แรกเนี่ยเอาตรงๆว่า1ใน6
อ๋อ
แต่ในใจ1ใน6มันก็จะเอ็นมา3 4 5 6หน่อย
โอเค
เราก็เพราะเราประเมินจาก ศักยภาพของเราแล้วอะเอาพูดตรงๆเอาใช้คำว่างบประมาณก่อน
อืมอืม ครับ
งบประมาณ
เอา6 ทีมบนอะ10เลยนะเอา10เลยเหรอ
10 6ทีมบนเราต่ำกว่าเขาอยู่แล้วแทบจะต่ำที่สุดใน18ทีมเลย
คุยเรื่องปีหน้าเลยมา
เนี่ย <laughs> ครับเราก็เลยคาดหวังว่า ปีนี้ให้เด็กหาประสบการณ์ ลองชิมลางหน่อยเพราะเด็กชุดนี้เป็นเด็กที่เรา
ครับ
ใช้คำว่าขุดมาเมื่อปีที่แล้ว
อืม อืม
ชุดนี้เลยนะ
ครับ
ชุดนี้เลย 80% คือชุดที่ไม่เคยเล่นลีกมาก่อนเลย
อืม
ไปขุดมาแล้วก็มาเล่นในช่วงของ ช่วงโควิด เพราะว่าชุดแรกที่เก่งๆที่เพย์ออฟแพ้มันออกไปเกือบหมด
อ่าใช่
ผมจำได้พี่ธงเคยโพสต์ Facebook เพื่อถามเลยนะใครเล่นปีกขวาถนัดซ้าย
ใช่ ใช่
ถูก
ติดที่เดียวตอนนั้นผมส่งข้อความไปหาไม่งั้นนี่ผมลุ้นแชมป์กับพี่ธงฮะ
ไม่ติดละโชคดีโชคดี
ขวาตัดในอะ
โชคดีไปขอนครถม
คุยถึงหลังเกมไทยลีก 2 ก่อนแล้วกัน
ได้ได้ได้
อ่าได้
ไปดูจากเกมล่าสุดเพราะว่าแน่นอนว่าเป็นหนึ่งในเกมที่น่าพูดถึง
ครับ
การชนะตราดที่ฟอร์มแรงมากนะพี่ธง
โหนี่
ครับ
ถ้าเทียบนี่คือเกมถ้าเทียบกันนะเต้นี่มันคือเกมแบบชิงแชมป์เลยนะคือถ้าพี่ธงพลาดก็จบเพราะว่าจากที่ตามก่อนเกมตามกี่แต้มพี่
ใช่ ก่อนเกมตามอยู่ 5
5
ตามอยู่ 5ถ้าแพ้จะเป็น8
แต้ม ใช่
8อีก2เกมเนี่ยหัวอันดับหนึ่งมันจบไปแล้ว
มันจบไปแล้ว
ใช่
แต่พอชนะปุ๊บเนี่ยมันพลิกสถานการณ์เลย
คนละเรื่องนะคนละ
ครับ
เพราะว่าทีมใกล้กันไปกลับมันคือ6คะแนนไง
เรื่องนะ
ครับ
ครับ อืม
ทุบหม้อข้าวไงจำไม่ได้เหรอ
ใช่พี่ธงบอกไว้ทุบหม้อข้าว
ถูกมาครับ
ทุบหม้อข้าวแหละบอก
เลยเกมนี้ทุบหม้อข้าวแล้ว
เด็กแล้วคือทุบหม้อข้าว
ก่อนเกมสั่งยังไงพี่
เออ
ก็พูดคำนี้แหละถ้ามึงอยากให้กูไปต่อมึงอยากไปกูต่อมึงก็ต้องทุบหม้อข้าววันนี้วิ่งให้
อืม
อืม
สุดใจไปเลยแล้วมันก็วิ่งให้กันแบบหูดับตับไหม
ครับ แต่วิ่งเยอะจริงดูเกมโหความ
วิ่ง คือต้นเปิดต้นเกมมาเนี่ยไปดูย้อนหลังได้นะฮะว่าฟุตบอลจะอยู่ในแดนของตราดตลอดเลยเพราะว่าผู้เล่นของนครปฐมอ่ะขนาดเล่นเกมรับอ่ะไปอยู่ในแดนตราดหมดเลย
อืม ครับ
ขึ้นไปกดข้างบนเลยครับ
อืม
จุดที่พี่ธงเขาเรียกว่าไงอ่ะทำให้ตราดหยุดความร้อนแรงได้มันคือตรงไหนพี่ธงกับเกมนี้
เราก็มีความโชคดีด้วยที่ตัวผู้เล่นหลักเขาอ่ะเจ็บกระติดโทษแบนด้วย
อืม
วอลโด
ครับ
อาวาโด
แล้วกัปตันทีมตรงกลางเขา
อาวาโด
อืม
แล้วก็ตาวัวเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บ
อืม
อ่า
ตัวหลักหมดเลย
ตัวหลักของเขาเนี่ยไม่ได้ลงในเกมนี้ด้วย
อืมอืม
ก็เลยทำให้ มันเราสามารถที่จะวางแท็กติกได้
ครับ
พอเราประเมินแล้วว่า ถ้าหน้าเขาไม่มีความเร็วอ่ะเราก็ไม่รับอ่ะ
ครับ
อืม
เราก็เริ่มเลือกที่ใช้วิธีการขึ้นไป pressing แดนบนตั้งแต่นาทีแรกเลย
อ่
อืม
มันก็เลยวางแท็กติกง่ายส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากความโชคดีด้วยครับ
า
ครับ
ก็ถ้ามีวาโดมีตาอัวอาจจะเล่นอีกแบบหนึ่ง
อาจารย์อีกแบบหนึ่งครับ
โอเ
ครับ
ก็คือตามหน้างานครับ
ค
ทีนี้เขามีบอกมาด้วยนะว่านี่คือเกมที่ 9 จาก 14 นัดที่พี่ธงชนะและชนะด้วยสกอร์
ครับ
1-0
ครับ
เป็นสกอร์ยอดฮิตมากเลย
ครับก็ต้องยอมรับ
อืม
ศักยภาพในการ ทำประตูเกมรุกของพี่มันประสิทธิภาพไม่ค่อยดี
อืม
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่แฟนบอลก็อึดอัดอะเรายิงประตูเขายากเราประเมินแล้วอะว่าศักยภาพของเราอะ
อืม
ที่จะไปไล่ยิงประตูเขาอะมันยากไง
ไม่ได้อืม
อืมอืม
เรารู้ว่า เราเจียมตัว
ครับ
ครับ
ว่าตัวเราอะมีเท่านี้
อืม
ครับ
ฝีไม้ลายมือเรามีเท่านี้เราที่จะเอาวิธีการที่ไปสู้ก็ได้คือเรื่องของการเล่นขนาดไม่ครอบครองบอล
อืม
แต่เราก็ไม่เลือกการเล่นรถบัสนะเราเลือกใช้วิธีการ pressing แดนบน
ไปกดเขา
อืม
เพื่อที่จะไปเกิดสถานการณ์แดนบน
อืม
แล้วก็ตัดได้ฟรีคิกเตะมุม
อืม
ได้ประตูบ้าง
ทำให้เราได้บุกต่อ
ได้บุกต่อแต่ถ้าจะให้เราขึ้นเกมไปยิงประตูเขาอ่ะก็ต้องขอยอมรับความจริงว่าศักยภาพตัวผมเองอ่ะกับทีมผมอ่ะมันศักยภาพไม่เพียงพอ
อ่า ครับ ไม่แต่คือถ้าเราจะมองงี้มันก็เหมือนพี่ธงจะแบบกดตัวเองเกินไปเพราะอย่าลืมนะพี่คือถ้าพี่ทำทีมไม่ชนะ
อืม
เนี่ย
มันก็จบด้วยการเสมอไง
ครับ
อืม
แต่คือพี่1-0 1-0ทุกเกมอ่ะ
อ้าวการันตีนะ
ผมก็เลือกหนึ่ง ถ้าเป็นกูกูเลือก1-0นะกูก็เลือกเสมอนะ
ใช่เพราะทีมพี่หลังๆ 1-0ก็ไม่มานะ
<laughs> ไม่เรา
เอ้ย
คือวิธีการได้มาซึ่งประตูอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้หมายความว่าต้องมีกองหน้าเก่งวิ่งไปยิงประตูไง
อ่า
มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นมันมีวิธีการแบบอื่น
อ่
อ่า
ตั้งหลายวิธีซึ่งอยู่ที่ว่าใครจะเลือกให้เหมาะสม
า
ครับ
กับทีมของตัวเอง
ถูกถูก
ศักยภาพของพี่มันตัวพี่แล้วก็นักเตะมันมีเท่านี้มันจะไปเอาอะไรมากก็ได้แค่เท่านี้
อืม ถูกถูกพี่ เล่นแบบรู้ตัวเองแล้วกัน
นะฮะ
เล่นแบบรู้ตัวเอง
แค่นั้นจบ
ครับ
สุดยอด
จบเลย
ครับ
อันนี้ฮะตาราง
อ่ะ
ไทยลีก 2 ณเวลานี้ยังไม่สามารถการันตีอะไรได้เลยถูกไหมพี่ธงแชมป์
ก็ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ขึ้นชั้นหรือแม้กระทั่งทีมที่จะไปเพลย์ออฟก็ยังไม่สามารถการันตีอะไรได้เลย
ครับ
ทั้งที่เหลือ 2 นัดสุดท้าย
ครับ
เราก็ไม่ค่อยจะเห็นสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆนะ
คือถ้าเกมที่แล้วเนี่ยตราดชนะเนี่ยมันตัดจบเรื่องของแชมป์อาจจะจบเลยนะ
จบเลยนะแชมป์
ไม่ถ้าตัดชนะตัดขึ้นชั้นเลย
อ่าใช่
ขึ้นชั้นเลยทีมแรก
แต่พอแพ้เนี่ยปุ๊บอ่ะพี่ธงคือดึงตราดมาบวกกับทั้งนครปฐมอุทัย
ครับ
ครับ
ระยอง
ครับ
คือแบบหมดเลยอ่ะ
คือถ้าพี่แพ้นัดที่แล้วอ่ะพี่จะตกไปอันดับสัก
เกือบหลุดอ่ะเกือบหลุดเพย์ออฟเลยหลุดอ่ะโอ้โหหลุดเลยนะ
อันดับ 7 พี่ตกอันดับ7 เลยตกเลย
เพราะว่า
เหลือ 51
เพิ่ม ใช่เหลือ
ตกอันดับ7เลย
51
นะฮะซึ่งเอาจริงๆมองกันตามตรงว่า6อันดับนะเวลานี้ข้างบนคือทีมที่โมเมนตัม
ครับ
ดีหมดนะ
ดีหมดครับ
ดีหมดนะ
เท่ากับว่าอยุธยามาทีมแรกแล้วก็ไปสุพรรณนครศรีเป็น 3ทีมที่
ครับ ครับ
พอมันสวิงปุ๊บอ่ะไอทีมอยู่ล่างๆขึ้นมาหมดเลย
ไปเลยนะ
ไม่แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่หมดหวังเขายังได้อยู่
ครับ
แล้วนะล่าสุดอยุธยาเนี่ยโชว์ฟอร์มสุดยอดมากไปเยือนศุลกากร
อืม
โดนนำมา90นาที
เสมอและแซงเลย
มาตีเสมอแล้วก็แซงท้ายเกมเลยสุดยอดเหมือนกันช่วงนี้กรมศุลก็ฟอร์มดี
อืม
ครับ
อยุธยาก็กลับมาได้เหมือนกัน
ครับ
ยังประมาทไม่ได้นะครับ
คือแต่ถ้าดูจากตรงเนี้ยพี่ถ้าดูจากไอ้ตรงเนี้ยไอ้ทีมลุ้นแชมป์อ่ะมันอาจจะผมให้สัก3ทีมได้ไหมเพราะผมก็รู้สึกว่าระยองอาจจะไม่ถึง
นั่นแหละ6 ทีมอ่ะ ก็ไปถึง3ทีมโบนัสการันตีละ
ใช่3 ทีมบนเนี่ยลุ้นแชมป์ถ้าพูดถึงคำลุ้นแชมป์ก่อนนะแชมป์คือแบบหนึ่งเดียวอ่ะ ตราดนครปฐมแล้วก็อุทัย
อุทัย
ส่วนไอ้ที่2เพย์ออฟเนี่ยมันก็ถึงอันดับที่7อ่ะที่ 8ก็ยังได้อยู่
ที่ 7แหละ
ที่ 8ที่8
เลย
ที่8ก็ยังได้
ใช่มันยังได้อยู่เลยมันเปิดกว้าง
ครับ
ไม่ไปถึงอันดับที่ 10เลยเพย์ออฟถึงอันดับที่10
พอสมควร
เพราะอีก2นัดคือ6แต้มนะ
เพย์ออฟถึงอันดับที่10นะถึงแพ้เลยแพ้นัดล่าสุดก็ชนะเชียงใหม่อยู่
ยาก
ครับ
ยากไปพี่คือถ้าตามคะแนนมันได้อยู่แต่ถ้าตาม
เพย์ออฟ
ต่างๆผมว่ามันยาก
ไม่หรอกถ้าเราไปดูคะแนนจริงอ่ะมันยังมีตัดกันอีก
อ่า
เดี๋ยวสุพรรณก็ต้องตัดกับกรมศุลอีก
ครับใช่ใช่
อ่า
มันมีโอกาสหมดเพย์ออฟมีโอกาสหมดมีโอกาสหมดมีโอกาสหมดครับแต่ว่าตามที่บอกว่าถ้ามีโอกาสแชมป์เนี่ย
มันคือโปรแกรมนะโปรแกรมนะ ครับผม
ก็
ใช่
คงจะสองทีมนั้นแหละ
ใช่ตามนั้นเลยครับเพราะว่ามันมุมก็มันมาหมดละ3 ทีมนี้
ครับ
ครับผมติดตามกันต่อ2นัดเอา2นัดที่เราโฟกัสกันหน่อยให้ลุ้นๆกันไปต่อของตราดแข็งหน่อย
เจอแพ้ก่อนในบ้านครับ
ครับแล้วก็มีเจอระยอง2นัดสุดท้ายนะครับมี56คะแนนนะ
ในบ้าน ครับ
ฝั่งนครปฐมของโค้ชจงเดี๋ยวเยือนก่อน เยือนอุดร
ครับ
เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะเกมเยือนไม่มีคำว่าง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
เกมไม่มีคำว่าง่าย
แล้วก็กลับมาชูทุกไม่ใช่ฮะโทษทีกลับมาเย้าเจอสมุทรปราการ
เพเชอร์ ครับ
นะครับผมนัดสุดท้ายนะฮะอีกทีมหนึ่งแล้วกันอุทัยที่น่าจะต้องลุ้นกันต่อนะครับเยือนระนอง แล้วก็มีเจออุดร
ตกชั้นทั้งคู่แล้ว
โอ
<laughs> ตกชั้นหมดแล้วสองทีมนี้
้ นะครับก็อันนี้คือเอาทีมที่ลุ้นแชมป์นะ
อุทัยเบานะอุทัยเบา